สวัสดีค่ะนะคะมื้อนี้กะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลกองเขาใหญ่เด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้จะมายินดีนะเพิ่นนะคะกับผู้ถือรางวัลที่หนึ่งนะคะอยู่ที่บ้านห้วยแกเนี่ยค่ะตำบลห้วยแกบ้านของนวลนี่แหละค่ะนะคะเพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะสิพาพี่น้องมาแสดงความยินดีน้ำเพิ่นนะคะนี่ค่ะผู้ถือรางวัลที่หนึ่งนะคะค่ะแล้วถือรางวัลที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอขอเบิ่งกันนะคะ ไหนไหน
ใส่ใส่เจ้าของน้ำ
นะคะ อันนี้คืออันนี้คือรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลืมหมดหัวแล้วรถใส่ลอตเตอรี่อ่ะ
เอารางวัลที่หนึ่งค่ะ เอาส้มเนี่ยครูครู
เอา
อ่านะคะ เอานี่นะคะ อ่าชัดๆนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะตำบลห้วยแกเฮานะคะ พี่น้อง ดีใจกับคุณครูอูดนะคะ เดี๋ยวสิถามเราอยู่นะคะว่าเราเป็นจังใดถือเลขแบบใดแล้วก็เออได้มาจากไสเนาะค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะ คุณครูเห็นได้คุณครูอูด
โอ้แปดสามห้า
โอ้ยดีใจนะค่ะ บ้านเลขที่ บ้านเลขที่วตีอันคุณครูเดี๋ยวเด้อค่ะถามคุณครูก่อนเนาะคุณครูมาจากไสค่ะโอ้ยดีใจแห้งจนสั่น
ครับผมบ้านเลขที่ครับ มาจากโคราชครับมาจากปะไทยครับโรงเรียนจากปะไทย
อ๋อฝันหรือจังไดค่ะ
ไอ้เลขบ้านขึ้นบ้านไหมครับย้ายบ้านพัก
ยายบ้านพักมาที่นี่ก็เลยซื้อมาค่ะ
ครับผม ครับผม
ไปจังใดคือได้ใบเดียวคือบอกจากสองใบ
มันมีโชคซ้ำนี่ครับผม
มีใบเดียวเออสัมภาษณ์
มี มีมีใบเดียววะตี
ครับผม
วันนี้ไปไปซื้ออยู่ในประเทศเลยบ่ค่ะ
ครับ
อ๋อบ่ได้ฝันเลยติค่ะ
บ่ครับบ่ได้ฝัน
หมอสัมภาษณ์มันสัมภาษณ์อยู่
โอ้บ่ได้บ่ได้ฝันทำข่าวอยู่เด้เนี่ย
ทำข่าวอยู่เออ
เออ
นั่งก็จะหวาน
อ๋ออ๋อให้เรานั่งก่อนพี่น้องเออเออนางซะเออเออนางซะเดี๋ยวเดี๋ยวสาวนวลเรานั่งก่อนเนาะ
โอ้พี่มานั่งพี่นั่งรถจะก็
เอออ๋อลอตเตอรี่กับนางเนี่ยเอาแค่แค่ว่าบ้านเลขที่ซื่อๆบอกค่ะคุณครู
ครับผมบ้านเลขที่ย้ายบ้านพักใหม่ก็เลยให้โชคเพิ่นให้โชคครับ
อ๋อบัด กับบ่ฝันเป็นบ่ค่ะฝันว่าได้หยังบ่
ครับบ่บ่ฝันบ่หยังหรอกครับ
ป้าดเราคือสุดยอดแต่ค่ะอุ้ยแสดงความยินดีกับคุณครูเนาะค่ะ
ครับผม
อันนี้เราเดินทางมาจากโคราชนะคะ จนฮอดบ้านห้วยแกนี่แหละค่ะ
ครับผม
เรากับสั้นคือกันผู้ผู้อยู่บ้านอีแม่กับสั้นนะแม่เนาะดีใจหลาย
มามามานั่งพี่ตะก่อนมานั่งพี่ตะก่อน
อันสั้นบอกว่า สั้นจนไห้บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจังใดนะคะ ดีใจหลายนะคะ
เอาเอาเอาจังบาทนั่น
เอาเอาเอาจักบาทให้อยู่เนี่ยเอาอีแม่เรามาเอาป้าดดีใจเนาะอันอันลูกเขยได้เนาะลูกเขยได้เนาะ
เอามา ครับ
เออลูกเขยนะคะ ลูกเขยคู่อูดเป็นลูกเขยอีแม่นะคะ อันเมื่อกี้ก็คือพี่อูนะคะ เป็นลูกสาวอีแม่เองนะคะ ผู้ที่ถือลอตเตอรี่เมื่อกี้นะคะ ได้จักล้านก็ค่ะ คุณครู
หกล้านครับ
ได้หกล้านพะนะพี่น้องป้าดตบมือให้นะคะห้องดังๆนะคะดีใจหลายหกล้านพี่น้องเอ้ยขนาดสาวนวลมังมาถือเลขนวลยังยังดีใจขนาดนี้นะคะ ใส่ชีวิตแบบปกติเนาะค่ะ
ครับผม
อันว่าแม่นศิลาออกจากคุณครู บลาเห็นไหมค่ะ โอ้ แล้วว่าบ่ลาออกจากคุณครูนะคะ เราสิใช้ชีวิตแบบปกติแล้วก็ก็รับราชการสอนนักเรียนต่อไปค่ะพี่น้องเงินเงินหกล้านนี่อ่าตั้งตั้งใจว่าจะเฮ็ดหยังค่ะคุณครู
ครับผม แบ่งสรรปันส่วนครับผมจะไปทำบุญบ้านครับผมแล้วเก็บไปเป็นทุนการศึกษาลูกครับ
ไปทำบุญ อันหนึ่งหนึ่งนี่ก็คือทำบุญบ้าน
ครับผม
สองค่ะ
ก็เป็นทุนการศึกษาลูกครับ
ทุนการศึกษาลูกเนาะค่ะ อันอีแมนแม่เฒ่านี่ให้จะบาทป่ะเนี่ย
อุ๊บไปก่อนครับอุ๊บไปก่อน
โอ้อูไปก่อนนะคะ อูไปก่อนระหว่างเงินหกล้านนี่สิแบ่งไปหลายๆส่วนอยู่ค่ะ แต่ว่าขออูไปก่อนบรรยากาศนะคะ อยู่บ้านห้วยแกนะคะ บ้านเลขที่ยังก่อนแม่
บ้านเลขที่บ้านเลขที่สอง
บ้านเลขที่สองนะคะ ของคุณพ่ออุดมนะคะ อยู่พงนะคะก็คือบ้านของพี่อุนี่ค่ะ พี่น้องนะคะ กับนวลมือนีนวลกันได้มายินดีกับเพิ่นนะคะ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆแม่นบ่ค่ะ อืมดีใจน้ำเพิ่นเลยเนาะค่ะ
ใจครับดีใจ
หกล้านก็ถือว่าใบเดียวหกล้านก็ถือว่าได้หลายเติบ แม่นตัวแม่นบ่คุณครู
ครับผม
พี่อุดแม่นบ่ แม่นเลขเลขท้ายก็ถืออยู่เด้เนาะหาใบน่ะ
ครับมันเป็นแปดสามแปดนะ
ถืออยู่เนาะ
เลขมันเป็นเลขหน้าหรือเลขหลัง
เอาเบิ้งเลขเลขไทย
เลขหน้าแปดสามแปดแม่นบ่
เลขนะโอ้พ่อแมน
โอ้เป็นเลขหน้าตัวนี้
แปดสามแปด
อ๋อเป็นเลขหน้านะคะแปดสามแปดนะคะ
โอ้เป็นเลขหน้า เลขหน้าบ่ถือ
บ่ถือติ
เลขหนาบ่ถือ
บ่บ่มันไปอยู่หลัง
อ๋อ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 
อ๋อของมันอยู่หลัง อ๋อห้องมันอยู่หลัง
อ๋อเฮามันอยู่หลังนะคะ
เออมันเป็นเลขอยู่หลัง
ค่ะ สรุปว่าคุณครูเราถือลอตเตอรี่นะคะหนึ่งใบเลยนะคะหก
โอ้ ถือแต่รางวัลใหญ่ซื้อ
ถึงวันไง
ล้านนะคะ
ครับ
รางวัลใหญ่รางวัลเดียวคือใบเดียวนะคะแต่ส่วนที่เหลือก็คือบ่ถือสามตัวเลขหน้าเลขท้ายบ่ถูกนะคะ
แม่น
ถูกแค่หกล้าน
อ่า
รางวัลที่หนึ่งใบเดียวค่ะพี่น้อง
อ่า
นะคะ
มาของเขามันอยู่ไอ้
จ้ะ
ข้างหลัง
โอ้ยดีใจน้ำเนาะแม่อ้อยเนาะ
เออ
อีแม่อ้อยถือบ่
ไอ้ถือกิน ประจำเออ
ถือกิน ป้าดคุณครู สุดยอดอีหลีค่ะ มื้อนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะแม่นสาวนวลสิบ่ถูกนะคะ แต่ว่าเลขที่สาวนวลให้ก็คือสามเก้าห้าแต่เบิ่งจังหนึ่งมันคือเป็นแปดล่ะพี่น้องแต่ว่าปากออกเป็นสามเก้าห้านะคะ แต่บัดที่นี่ก็คือนี่ล่ะคนบ่มีสวกเนาะโศกเนาะแม่นบ่ <laughs> เว้าผิดเว้าถูกพี่น้องเอ้ยเออ
โอ้ยเราพิษเราถือคนบ่มีสวกขอ
เออดีใจน้ำเพิ่นแหม่เว้าผิดเว้าถูกคนบ่มีสวกพะนะแม่โอ้ยอย่าถือซ่าสาวนวลเด้อดีใจหลายเว้าจนลิ้นพันกันแล้วพี่น้องเอ้ยนั่นล่ะคนบ่มีโศกนะคะก็เลยเห็นเป็นสามเก้าห้าจังซั่นก็สิสามแปดห้าก็สิได้ต้นนะพี่น้องนะคะ
มากินน้ำเด้ อ
นี่ล่ะค่ะ
ตายตาย
ดีใจน้ำเอื่อยแล้วเนาะค่ะ
ให้ว่าตัวเดียวกับว่าถือมันเดี๋ยวยังมาถือก่อน
แมนอยู่ค่ะ ค่ะ อันนี้บรรยากาศรอบๆนะคะ แต่ว่า แม่พี่น้องเขาบ่ท่านมาเบิดได้เนาะเพิ่นท่านรู้อันนี้คือรู้เสียส่วนย่อยๆนะคะ นี่ค่ะจ้าก็เลยออกแมนค่ะก็เลยออกมา แสดงความดีใจยินดีกับพี่แล้วนะคะ บ้านเลขที่สองหมู่สองคุณพ่ออุดมอยู่พงค่ะ อยู่ตำบลห้วยแกอำเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นค่ะพี่น้องนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะหนึ่งใบนะคะหกล้านค่ะ ดีใจค่ะสาวนวลดีใจนะเพื่อนเดี๋ยวสันแม่พี่น้องเอ้ยสัมผัสอันอีพอจักหน้อยก่อนเนาะค่ะพอพอผู้คุณครู่ที่เราถือหนึ่งล้านเนาะอีพออันดีใจน้ำลูกเขยปะค่ะ
เอา ครับ ว้ายดีใจเนาะ
ดีใจแบบใดบัดเนี่ย
ดีใจว่าลูกได้เงินล้านแล้ว
ป๊าดบักหกล้านแล้วนี่เนาะพ่อ
แม่น
ป๊าดหกล้านบ่แม่นน้อยๆเนาะค่ะมาเห็นอีแม่
ดีใจจนเว้าบ่ออกพุ่นแล้ว นั่งรอลุ้นอยู่ซี่แหล้ว
เห็นอีแม่ว่าอันได้ยินข่าวว่าแม่นบ่แม่นเรื่องจริงว่าติ
แม่น
จนแบบว่า อันห้องไห้เออพ่อฮู้แล้วจนไห้เออ
จนคิดว่าแม่นข่อยฝันบ่คือแม่นหยังเดียวนี่พูดแล้ว
โอ้ปานนั้นติพ่อ
<laughs> ปานนั้นแล้ว
โอ้เราก็สิแบ่งให้อยู่ดอกเนาะหกล้าน
<laughs> บ่แบ่งก็บ่ว่าดอกให้ลูกเขามี
แม่นบ่ค่ะ โอ้ให้ลูกเพิ่นมีเนาะ
พ่อแม่ก็ พอได้อยู่ได้กินก็อยู่ไปเขาก็เลี้ยง
อืมความรู้สึกเนาะค่ะ ที่ว่าลูกเคยถือลอตเตอรี่มื้อนี้นะคะ พี่น้องเนาะค่ะแสดงว่าโอ้ยดีใจคักเนาะพ่อ
ครับ ดีใจครับ
โอ้ย
ดีใจจน โอ้ย
บ่จะคำสิเว้าแล้ว
<laughs> บ่จะคำสิเว้าดีใจซ้ำนี่ก็โซกว่าสั้นรอด
เนาะค่ะซ้ำนี่ก็โศกเนาะ
ครับ
อืมคักอีหลีโอ้ยคุณครูเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเพิ่นนี่ผูกแขนพี่น้องครับไปเบิ่งไปผูกแขนคุณครูน้ำเพิ่นเนาะค่ะ อ่าผูกแขนดีใจ แสดงความดีใจนำคุณครูก่อน
เก้าสิบล้านที่เขาเด้
เอิ้นอีพอนี่ก็มาแสดงความยินดีกันเด้
อ
ดีใจน้ำหลานตัว
แม่นเอาอีแม่ให้ผูกแขนให้พรคุณครูติให้เราถืออีกแม่นบ่แม่
อะไรเอ้ยบาดรุ่นให้ให้ตื่นหลายก็เก้าเอาจักสิบห้าใบผมเด้อบาทนี่ล่ะเอ้ย
อ่า
โอ้ยรถ
ให้มานเด้อลูก
นานรถแก๊ส
แปดสิบเก้าสิบล้าน
มาหาเปลี่ยนแก๊ส
เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เบิ่ง
น้ำแข็งอยู่ไสล่ะฮะนี่
พ่อ
มันมีแก้วมีหยังมันคือบ่ไปหา
ตาแม่ยายเด้อลูกเด้ อ
เย้
โชคหมานเด้อบาดรุ่นได้หลายหลายหลายโชคหมานนี่ดีให้เกิดเอามาปีนะแม่
มันเย็นบ่
ก็ได้ครับได้แล้ว
นี่เด้อค่ะคืออ่าคุณครูนะคะ คุณครูอุดนะคะซื้ออีหลีแล้วซื้อหยังบัวคุณครูสมพรนะคะ
สมพรจันทาทุ่ม
สมพรจันทาทุ่มค่ะ
จ้า
นะคะโอ้ยสมพรก็คือว่าล่ะเนาะพี่น้อง
จ้า
สมพรกับสมปรารถนาสมดังใจทุกประการล่ะเนาะเฮือ
สมพรถาวรตัว
เอ้ ย
สมพรเออ
คุณครูย่างจักปีแล้วค่ะนี่ถือลอตเตอรี่
สี่สิบสองนะครับ
สี่สิบสองนะคะ พี่น้องอายุสี่สิบสองได้เงินหกล้านนะคะถือว่ามันมันคงมั่งคั่งอีหลีค่ะมื้อนี้นะคะ
เลข
คุณครูเพิ่นนะคะ ดวงเพิ่นเฮงอีหลีพี่น้องโศกใหญ่นะคะตั้งหนึ่งใบนะคะหกล้านเต็มๆเลยค่ะ
บัดนี้ให้ซื้อสิบห้าล้านสิบห้าสิบห้าใบเอาแปดสิบเก้าสิบล้านเพิ่นเด้อจ้า
ไปมาโอ้
เอาฝ่ายผูกแขน
หลายคนนี้บ้าน
มาไหลโตมาไหลโต
มาไหล พอดู
เออหลายๆก็เราเอาเอิ้นกันมาตอนนี้มันเป็นกันเด้
กันมาก
เออเจียกันมาพุ่นแล้ว
แข่งน้ำเด้อตลอดต่อไป ไม่เจ็บไม่
นี่ค่ะรางวัลที่หนึ่งนะคะ
โชคหลายกับพ่อกับแม่พุ่นแล้ว
แปดสามห้าห้าสามแปดอุ้ยงามคักงามแน่เฮือหนาที่อยู่จักสองใบเนาะคุณครูแมนค่ะเลขงามงามค่ะ
สิไปใส่เนาะ
สู้ไหมพี่น้องเบิ้งนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะหกล้านบาทค่ะค่ะ
มันเบาดีเนาะ
ก็ดีใจนำคุณครูนะคะแหงเบาแหงบอกค่ะแหงเบาแหงมันตัวแม่ดีใจน้ำเพิ่นเจ้าของบ่ถือเออก็เลยแบบว่า
เออแม่เดี๋ยวคือเบาเก่งปากเก่งแต่
อันเพื่ออ่อนเพิ่นได้ถามเพิ่นเพื่อได้เอามาบอกพี่น้องในไอ้นี่ล่ะเพิ่นผู้ชมเฮานี่ล่ะค่ะ
ตี
หาเรามีโศกอีกหาเราบอก
คู่ศูนย์หรือคู่
เอาเอาถ่ายรูปอีกจักบาทเนี่ย
โอเคครับเอาถ่ายรูปเป็นทางการอีกจักบาทกันนะ
เออถ่ายรูปเป็นทางการแน่โอ้ยคุณครูเอ้ย อืมแต่มันหมานมาแห้งกระดอกกระเดียเนาะ
เออ เอาจากสามสิบล้านคะแนนสามสิบล้านบ่ได้ใส่ดอก
อ่านะคะ เอากอดให้เบิ้งจะบาทแน่เออดีใจแห้งอุ้ยนะคะนะพี่อูนะคะ กับคุณครูนะคะสมพรนะคะกับสาวนวลกองเขาใหญ่กับขอแสดงความยินดีน้ำนะคะ
เป็นบ้าเด้ว่าติ
คุณครูนะคะ ขอให้คุณครูเฮงเฮงกว่านี้นะคะงวดหน้าได้ตัวใดกะบอก สาวนวลในเด้อกะสิได้เอาลง YouTube ให้พี่น้องเฮาฟังเนาะค่ะ
โอ้เพิ่นเป็นอัน
แมนบ่ค่ะนะคะ จังใดนะคะสาวนวลกองเขาใหญ่มือนี้กะ
โอ้เพิ่นเป็นนั่นก็ย้อน ตี
ขอฝากนะคะ
ป้าก็ย้อนแม่น
อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้สาวนวลกองเขาใหญ่เด้อค่ะพี่น้องสิบ่ได้พลาดคลิปเด็ดๆนะคะสำหรับมือนี้กะขอแสดงความดีใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ และกะขอสวัสดีค่ะ
สวัสดี